อยากรู้ไหม สถาปนิกมีวิธีการคิดแบบออกแบบอย่างไร มาพบกับคำตอบได้ใน คิดแบบแบบสถาปนิกกับครูอ้วน EP 12 เปลี่ยนรูปตัดเป็นรูปด้านครับ การเขียนรูปตัดสามารถย้อนกลับไปดูได้ใน EP ที่แล้ว ส่วน EP นี้เป็นการนำรูปตัดมาเปลี่ยนเป็นรูปด้านครับ ถ้าให้สะดวกก็ใช้กระดาษลอกลาย หรือกระดาษแผ่นบางๆที่สามารถมองเห็นภาพด้านหลังได้ครับ เริ่มจากนำกระดาษแบบร่างแผ่นบาง มาวางทับรูปตัดด้านบนครับ ถ้าพร้อมแล้วมาลงมือเขียนไปพร้อมๆกับครูอ้วนเลยนะครับ เริ่มจากสเต็ปที่ 1 เขียนเส้นขอบนอกของหลังคา ทับเส้นขอบของหลังคาในรูปตัดจากตัวอย่างเป็นเส้นสีน้ำเงินครับ และเขียนเส้นทับขอบเสาตามแนวที่มองเห็นในแต่ละด้านครับ ในตัวอย่างก็คือเส้นสีแดงครับ ต่อมาเขียนเส้นขอบนอกแนวคานพื้น ตามแนวระดับคานพื้นในรูปตัดครับ และเขียนหลังคาเสาที่จอดรถด้านหน้าครับ จากตัวอย่างที่จอดรถในภาพรูปด้านซ้ายมือใช้เส้นบางเนื่องจากอยู่ระยะไกลครับ ส่วนที่จอดรถในรูปด้านขวามือ ใช้เส้นหนาเนื่องจากว่าอยู่ในระยะใกล้ครับ หากเขียนด้วยโปรแกรมเขียนแบบ AutoCAD เราก็ลบเส้นรายละเอียดโครงสร้างหลังคาด้านใน ลบเส้นรายละเอียดช่องเปิดบันไดในรูปตัดออกเหลือไว้เฉพาะเส้นระดับชานพักครับ ถ้าเขียนด้วยกระดาษลอกลาย ก็ไม่ต้องลบเส้นรายละเอียดโครงสร้างหลังคาหรือประตูหน้าต่างในรูปตัดครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นการฉายเส้นแนววงกบหน้าต่างชั้นบนลงมาจากแปลนครับ และลากเส้นระดับขอบล่างวงกบ สูงจากระดับพื้นชั้น 2 0.85 เมตร และระดับขอบบนบานหน้าต่าง 2 เมตรครับ จากนั้นเขียนหน้าต่างชั้นบนในพิกัดเส้นที่ร่างไว้ ส่วนที่โดนหลังคาบังก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ขั้นตอนต่อมานำแป้นชั้นล่างวางแทนตำแหน่งแป้นชั้นบน เพื่อฉายเส้นตำแหน่งประตูหน้าต่างลงมาเหมือนเดิมครับ ในกรณีที่เขียนด้วยโปรแกรม AutoCAD เราก็ลบแปลนชั้น 2 ออก แล้วก็ Copy แปลนชั้น 1 มาวางแทนที่นั่นเองครับ แต่ต้องวางให้ตำแหน่งพิกัดเสาตรงกันนะครับ และหมุนให้อยู่ในรูปด้านที่กำลังจะเขียนด้วยครับ เมื่อฉายเส้นร่างแนวพิกัดประตูหน้าต่างเสร็จแล้ว ก็เขียนประตูหน้าต่างลงไปได้เลยครับ ส่วนที่โล่งไม่มีผนังกั้น ก็แทนด้วยสัญลักษณ์ เส้นประเส้นทแยงมุมแสดงขอบเขตพื้นที่โล่งนั้นครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการแต่งเติมรายละเอียด ลายผนัง หลังคา หรือส่วนตกแต่งทางสถาปัตยกรรมครับ ใส่ระยะขนาดและสัญลักษณ์ต่างๆ ตามวิธีการเขียนแบบก่อสร้างเพิ่มเติมได้ในลำดับถัดไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้รูปด้านที่พัฒนามาจากรูปตัดที่เขียนไว้แล้ว ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากครูอ้วนใน EP ถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ